สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูผักสวนครัวนะคะ เป็นมุมผักเล็กๆที่ปลูกไว้นะคะ เริ่มต้นด้วยอันนี้ก็คือผักขะแยงหรือว่าผักกระแยงทางภาคอีสานนะคะ คือยอดสวยมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น สะระแหน่นะคะ กำลังแตกยอดสวยๆเลยค่ะสะระแหน่ ส่วนกระถางนี้นะคะก็จะเป็นแมงลักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมผักแพรวนะคะ ผักแพรวกำลังแตกยอดสวยๆเลยค่ะ พุ่มใหญ่มากเลยค่ะสำหรับผักแพรวนะคะ กระถางนี้นะคะก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยหรือว่าหอมเปรย์ทางภาคอีสานนะคะ ส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นมะเขือนะคะ ชนิดต่างๆกำลังติดดอกนะคะ บางต้นก็ได้เก็บลูกแล้วนะคะส่วนมุมนี้นะคะก็จะเป็นต้นหอมนะคะ ต้นหอมก็ยังไม่งามเท่าไหร่นะคะ ใบเล็กมากนะคะ แต่ก็ได้เก็บทานเรื่อยๆนะคะสำหรับต้นหอมนะคะ ใบใหญ่ๆนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นทูนนะคะ มีต้นเดียวนะคะ แต่ก็ได้เก็บทานเรื่อยๆนะคะ ทานกับส้มตำอร่อยมากนะคะ แล้วก็พระเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็คือต้นมะละกอต้นนี้เลยค่ะ มีอยู่สองกิ่งนะคะ แต่ว่า นี่ค่ะ ลูกดกมาก ทำส้มตำอร่อยมากนะคะมะละกอต้นนี้ สำหรับมุมนี้นะคะก็จะเป็นปูเล่นะคะ ใบปูเล่นี่คือทานสดนะคะ กำลังขยายพันธุ์นะคะปูเล่ มุมนี้ก็จะเป็นมะเขือนะคะที่ต้นใหญ่แล้วนะคะ เก็บลูก ทานไปหลายรอบแล้วนะคะ สวยๆเลยค่ะ กำลังติดดอกติดลูกเยอะมากนะคะ ลูกโตแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะนาวดกพิเศษนะคะ ช่อนี้นะคะก็หกลูกได้นะคะสำหรับมะนาว ตรงนี้ก็จะเป็นมะนาวยักษ์นะคะ มะนาวยักษ์ปีนี้ก็ ติดลูก ลูกโตแล้วนะคะสี่ลูกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นเลมอนนะคะ เลมอนก็ติดลูกสามลูกสี่ลูกนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ก็กำลังติดดอกนะคะ พริกต้นนี้นะคะกำลังติดลูกดกๆเลยค่ะสำหรับพริกต้นนี้ สำหรับมุมนี้ก็จะเป็นมะละกอเตี้ยนะคะ ปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะมะละกอเตี้ยมะระมะละกอเตี้ยต้นนี้นะคะ เป็นต้นแรกที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็ กำลังติดดอกแล้วนะคะสำหรับมะละกอเตี้ยนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ ส่วนด้านล่างของเข่งนะคะ ก็จะโรยด้วยผักชีนะคะ ก็จะมีผักชีลาวนะคะ ชอบสิ่งไหนก็ปลูกสิ่งนั้นนะคะ เนื่องจากพื้นที่มีน้อยเราก็จะปลูกทุกอย่างที่ทานนะคะ สวัสดีค่ะ